โมเมนต์หวานค่ะของพี่เฟดดี้ที่มารับน้อง Lisa ถึงสนามบินค่ะ แถมยังให้การ์ดส่วนตัวเนี่ยมาคอยดูแลน้องของเราอีกด้วยนะ แล้วก็ข้อความให้กำลังใจจากพี่ Woody ในการแสดง Crazy Girl ที่กำลังจะเกิดขึ้น
Frederick? Bro, it's Frederick. Huh? It's Frederick.
สวัสดีค่ะ การ์ดที่เกาหลีไม่มีแต่พอ landing ฝรั่งเศสปุ๊บ คือการ์ดมาปั๊บ มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวเชียวนะคะ แน่นอนว่าเมื่อวานนี้เนี่ยแอดมินก็ได้ทำคลิปน้อง Lisa กำลังเดินทางมาฝรั่งเศส แบบไร้บอดี้การ์ดอำนวยความสะดวกที่สนามบินอินชอนไปใช่ไหมแต่ว่ามาคลิปนี้ค่ะหลังจากน้อง landing ถึงปารีสปุ๊บ ก็มีทีมการ์ดปริศนามาช่วยอำนวยความสะดวกปั๊บ งานนี้แฟนๆก็เลยสังเกตสังกากันใหญ่นะคะ ว่าเอ๋นี่มันทีมการ์ดที่ Crazy Horse ส่งมาดูแลน้องของเราหรือเปล่า แต่แอดมินบอกเลยว่า no ค่ะ เพราะว่านาทีนี้ Security Guard จะต้องมาจากพ่อใหญ่เท่านั้น นั่นก็คือทีมการ์ดของพี่เฟเดริกนะคะ มาอำนวยความสะดวกให้น้องของเราถึงที่สนามบินเลยนะ อ่ะพ่อการ์ดคนนี้แหละค่ะทุกคน นี่น่าจะเป็น personal guard ส่วนตัวของพี่เฟรดดี้เขาเลยค่ะ ก็เรียกว่ามาตามประกบคนสำคัญของพี่เฟเดริกเขาอีกคนนั่นแหละ ก็มีความรู้สึกว่าพี่เฟรดดี้แกก็ดูแลน้องของเราดีนะ ตอนแรกแอดมินก็ไม่คิดนะคะว่าพี่เฟรดแกจะมารอรับถึงสนามบินเลย เห็นมีแฟนท่านหนึ่งบอกนะคะว่าพี่เฟรดดี้แกเพิ่งกลับมาจากอิตาลีแบบสดๆร้อนๆ แต่แกก็ตั้งใจนะคะ พุ่งตรงมารับน้องของเราถึงที่สนามบินเลย ซึ่งพอแฟนๆที่นู่นตามถ่ายคลิปของน้องไปจนถึงรถที่มารับ แล้ว Blink ฝรั่งเศสก็เลยจ้าเอ๋เจอกับพี่เฟรดดี้นั่งอยู่ในรถนั่นแหละค่ะ คือเนื่องด้วยรถมันเป็นฟิล์มใสไงคะทุกคน แฟนๆที่นู่นก็เลยแบบ โอ้นั่นมันเฟเดริกนี่ แล้วพอพี่เฟรดเห็นกองทัพของแฟนๆที่ตามน้อง Lisa มาที่รถ พี่แกก็ถึงขนาดอายนะคะ เอามือปิดปากก้มหน้าก้มตาหลบกล้องแบบยกใหญ่ แต่จะบอกพี่เฟรดว่านาทีนี้ไม่ต้องอายแล้วค่ะ นี่คือการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆนะคะ ที่มารับแฟนตัวเองถึงที่สนามบินด้วย และยังส่งการ์ดส่วนตัวไปประกบแล้วก็อำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้กับน้อง Lisa อีก ในฐานะที่เราเองก็ติดตามน้องมานานบอกเลยว่าขอบคุณมากค่ะ ที่ดูแลน้องของเราอย่างดีให้ปลอดภัยนะคะ ส่วนตัวพวกเราก็สบายใจหายห่วงไปด้วยเลยเนาะเนี่ยถึงแม้แอนตี้หรือว่าใครๆที่ไม่ชอบคู่นี้จะบอกว่าต่างคนต่างคบกันด้วยผลประโยชน์หรือเปล่า เฟรดเองก็คบกับ Lisa เพราะเอื้อผลประโยชน์ทางธุรกิจให้กับครอบครัว น้อง Lisa เองก็คบพี่เฟรดเพราะว่าเงิน ฮัลโหล อย่าดูถูกความรักของพวกเขาทั้งสองคนเลยค่ะ ความรักที่แท้จริงมันก็มีให้เห็นกันหลายคู่นะ แล้วก็พวกเราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปชี้หน้าตัดสินว่าเขาทั้งสองคนคบหากันเพราะผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรด้วย อันนี้ก็คือเห็นแล้วโมโหมากจริงๆนะคะ คือมันโคตรไม่แฟร์กับทั้งคู่เลยอะใครจะไปรู้ดีกว่าเจ้าตัวทั้งสองคนล่ะทุกคน ถ้าเขาคบกันแล้วเขามีความสุขด้วยกันทั้งคู่แบบนั้นเรียกว่าคบเพื่อผลประโยชน์เหรอ FC หรือชาวเน็ตก็อย่าไปคิดแทนพวกเขาเลยค่ะ เอาจริงๆทั้งคู่เขาก็ไม่ได้ต้องการอยากปกปิดความสัมพันธ์ที่พวกเขาคบกันอยู่นะ แต่จะให้น้องลิซ่าถึงขนาดมานั่งแถลงข่าวว่า พี่ๆขาตอนนี้หนูกำลังคบกับเฟเดริกอยู่ คือมันก็ไม่ใช่ปะนี่ก็ไม่เคยเห็นไอดอลผู้หญิงคนไหนทำแบบนี้นะคะ เอาแหละใครจะไม่ชอบพี่เฟสเพราะว่าไม่หล่อรวยอย่างเดียวดูไม่เหมาะอะไรต่างๆนานา แต่ยอมรับได้แล้วค่ะตอนนี้ว่าน้องของเรากำลังคบกับเขาอยู่จริงๆ แล้วการไปด่าทอพี่เฟสเองเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลดีกับน้องของเราด้วย และถ้าเราเป็นแฟนคลับที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องลิซ่าเราก็ควรยินดี แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะแอดมินพอทราบมาบ้างว่าสำหรับคนในวงการบันเทิงไทยเองหลายคนเขาก็เชียร์ทั้งคู่มากนะ ก็บอกว่าเหมาะสมกันนะคะทั้งสองคนเลย ส่วนคนที่บอกว่าเฟเดริกไม่คู่ควรกับลิซ่านี่ก็อยากถามกลับเหมือนกันนะคะ ว่าแล้วใครคู่ควรล่ะคะฮะคือน้องจะคบกับใครในอนาคต คุณก็จะบอกว่าไม่คู่ควรอีกหรือเปล่าเรื่องนี้ก็พอได้แล้วนะคะ นี่ก็ไม่ได้ติ่งพี่เฟรดดี้เขาเหมือนกันนะ ส่วนตัวเราเองคือถ้าน้องคบกับใครเราก็ให้กำลังใจทั้งคู่อยู่แล้วแหละ แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าจะรวยจะจนโด่งดังหรือมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงยังไงด้วย เพราะเราก็คิดแค่ว่าถ้าน้องรักใครเนี่ยเราก็รักคนคนนั้นด้วยแค่นั้น อ่ะพอแล้วนะคะสำหรับเรื่องพี่เฟดดี้เดี๋ยวมากันที่อีกเรื่องนึงค่ะ น้องของเรามาอัพคลิปเหมือนเป็นเบื้องหลังบนจอสกรีนก่อนเข้าLALISA โซโล่ใช่ไหมซึ่งอันนี้เป็นไอเดียที่เจ๋งมากนะทุกคน แล้วท่าทางการจัดองค์ประกอบอะไรต่างๆ ในการวาง position ต่างๆ คือน้องของเราก็ทำออกมาได้ดีมากจริงๆ บอกเลยค่ะว่าเห็นคลิปแบบนี้เนี่ยก็อดรนทนไม่ไหวจริงๆนะคะ อยากดูการแสดงที่ Crazy Horse แล้วนะ นี่ถ้าเขาขายบัตรดูการแสดงแบบออนไลน์อะรอบที่น้องเราแสดง โอ้โห แอดมินว่าแฟนๆซื้อตั๋วกันถล่มทลายแน่นอนค่ะ แล้วคนที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็มีแบบทั้งนางเอกสาวสวย เพื่อนน้องลิซ่าอย่างน้องต้าเหนิงนะคะ แล้วก็พี่เดียนาอีกคนที่เข้ามาให้กำลังใจน้องของเราในครั้งนี้ด้วยก็คือพี่ Woody ค่ะ พี่ Woody เข้ามาคอมเมนต์ไว้ดีมากค่ะทุกคน เขาบอกกับน้องว่า การพาตัวเองเนี่ยออกมาจาก comfort zone เพื่อสร้างสรรค์งานศิลปะในพื้นที่ใหม่ ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก เคารพแล้วก็ตั้งตารอไม่ไหวแล้วแน่นอนว่าพี่ Woody เข้ามาให้กำลังใจน้องถึงการแสดงที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ Crazy Horse นะคะ แอบหวังว่าน้องจะมีบทสัมภาษณ์กับพี่ Woody ตอนที่มาไทยนะทุกคน แล้วแฟนๆเจอกันที่สนามบินสมุยอ่ะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าน้องมีให้สัมภาษณ์กับทางพี่ Woody ไปไหม แต่ถ้ามีบทสัมภาษณ์พิเศษจริงๆ แอดมินคิดว่าแฟนๆน่าจะได้เห็นตัวตนแล้วก็ทิศทางการทำงานของน้องในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินเอามาฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ